สวัสดีครับแม่หญิงครับ
จ้ะสวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่หญิงครับในงวดของวันที่ 16 ตุลาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุณแม่ก็โทรไปหาผมครับให้มา
จ้ะ
ทำคลิปแนวทางความฝันเนาะแม่เนาะครับ
จ้า
ก็คือคุณแม่ได้แนวทางความฝันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณแม่ด้วยกันครับว่าคุณแม่ฝันว่ายังไงบ้างครับแล้วก็ก่อนอื่นครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งครับ ให้ผมเขยอีสานใต้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ ทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดู ได้รับชมต่อๆไปเนาะครับครับ คุณแม่ฝันแล้วเนาะครับ
ค่ะสวัสดี FC ทุกคนค่ะ แม่ฝันแล้วจ้ะก็เลยเรียกให้ เขยอีสานใต้มาออกคลิปแม่
ครับ
วันนั้นโค้งสุดท้าย แม่ไม่ได้อยู่เนาะได้3ตัวตรงๆ659จ้ะ เขามาถามแม่ว่าแม่ มาจากวัดแม่ก็เลยเขียนให้เขาพอดีทีนี้ แม่ไม่ได้โทรบอกเขยอีสานใต้วันนั้นแม่ไม่ได้เติมโทรศัพท์จ้ะขออภัยด้วยจ้ะ
เสียดายครับ
ทั้งล่างทั้งบนเลยจ้ะ
ผมก็ถึงว่าเพราะว่าผมมาก่อนหวยจะออกนะผมมาขับรถวนดูบ้านของแม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลย
จ้ะ
ครับ2-3 วัน
จ้ะ
ครับไม่เห็นแม่เลย
ตอนนั้นทำบายสีอยู่ที่วัดจนค่ำมาจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับครับ
จ้ะ
แล้วก็ โทรไปก็ คือไม่มีใครรับสายด้วย
จ้ะ
ครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ก็คือช่วงที่เลขเข้าก็ไม่ได้ทำคลิป
ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวก็ออกพรรษาวันที่17นี่ก็ดีขึ้นนะจ้ะ
ครับเสียดายมาก ครับอันนี้เสียงแม่หญิงเปลี่ยนไปเนาะ
จ้ะ คือไม่สบายจ้ะไม่สบาย
อ๋อ ครับครับ ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆเยอะๆแม่กินยาแล้วก็พักผ่อน ครับจะได้หายไวๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงหลายๆคนหลายๆท่าน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ชาวบ้านแถวบ้านเราก็เจ็บป่วยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ทั้งเด็กและก็ทั้งผู้ใหญ่ด้วย
จ้ะ
ครับก็ต้อง ดูแลสุขภาพครับทั้งท่านผู้ชมแล้วก็หลายๆท่านเนาะครับ
จ้ะ
ครับ เอาโอเคครับแม่ใน รอบนี้เนาะคุณแม่บอกว่าฝันแล้วคุณแม่ฝันวันไหนครับผม
แม่ฝันเมื่อวานนี้จ้ะเมื่อวานแม่ไปทำความสะอาดพระพรหม
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้จะออกพรรษาแล้ว คือลูกศิษย์ลูกหาจะมาแต่ต่างจังหวัดแม่ก็เลยไปทำความสะอาด ลานพระพรหม
ครับ
ทีนี้แม่ก็ว่าต้นโพก็สวยแม่ก็ไม่ตัดทิ้งแม่ก็เอาไว้ ต้นโพ ทีนี้ แม่ก็นั่งลงเนาะนั่งลงกวาดใบไม้ออกให้สะอาดเพื่อลูกศิษย์เขาจะได้เป็นนั่งสมาธิ
ครับ
ทีนี้แม่มองไปเห็นเลข789จ้ะ
อื
จ้ะ
ม ครับครับ
แม่เห็น789ทีนี้แม่พอถึงกลางคืนแม่ก็มานอนแม่ฝันว่า แม่นั่งสมาธิอยู่แต่มีปลาสองตัว ไม่มีน้ำแต่ มันทำตัว มันดิ้นมาแบบคู่กันเลยตัวผู้กับตัวเมียสองตัว
ครับ
จ้ะแม่ก็บอกว่า ปลาไม่มีน้ำทำไมมันมาขึ้นหาแม่ได้แม่ก็นั่งสมาธิอยู่อย่างนี้ ปลาก็มาข้างๆสองตัวแต่ว่าใหญ่มากเลย จ้ะแม่ก็แปลว่า52 52กับ57จ้ะ
อ๋อ
จ้ะแม่ฝันแค่นี้จ้ะ
ครับครับ ก็คือว่า ในเรื่องจริงเนี่ยคุณแม่ได้ไปทำบุญ
จ้ะ
ครับ แล้วก็ไป เห็นเลขอยู่ที่ลานพระพรหม
จ้ะไปทำความสะอาด
ครับ เป็นลานพระพรหมนี่ก็คือจะมีพระพรหม
พระพรหมคือตรงนั้นหัวใจของวัดเลยคือมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ข้างล่าง
ครับ
ท่านก็จะมาสร้างข้างบนไว้เพื่อให้ คนไปนั่งสมาธิอาจารย์
ครับก็คือลานธรรม
ลานธรรม
พูดง่ายๆคือลานธรรมเนาะที่ปฏิบัติธรรม
จ้ะ ใช่จ้ะ
ครับ แล้วก็คุณแม่ก็เห็นตัวเลขก็คือ 789ครับหลังจากนั้นคุณแม่ก็กลับมาที่บ้านก็มาฝันว่าเห็นปลาสองตัว
จ้ะ จ้ะ มาฝันอีก แม่นั่งอย่างนี้นั่งสมาธิและปลาสองตัวมันมาหาแม่
ครับ ครับ
จ้ะ
ก็คือ
ตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวผู้กับตัวเมียเนาะ
จ้ะ
ครับก็คือเขาเข้ามาหาคุณแม่ครับคุณแม่ก็เลยคิดว่า น่าถ้าตีเป็นตัวเลขก็น่าจะเป็น57กับ52 ครับ
จ้ะ
แต่ปลาคุณแม่ไม่ตีเป็นเลข8เนาะคุณแม่ตีเป็นเลข 5
82ก็ได้จ้ะปลาสองตัว82ก็ได้
ใช่เนาะ
52ก็ได้จ้ะแล้วแต่ FC จะแปลเอาจ้ะ
อ๋อครับ โอเคก็คือคุณแม่ตีให้ก็จะมี57 52แล้วก็82เนาะครับ
จ้ะ
ครับ ครับตัวเลขของคุณแม่ก็คือตามที่ผมเขียนไว้ให้นี่ใช่ไหมครับแม่
จ้ะจ้ะ
นี่ครับท่านผู้ชม ก็จะมี789ให้ระวัง786ครับแล้วก็57 52แล้วก็82ครับอันนี้ก็คือแนวทางความฝันตัวเลขที่คุณแม่ให้มา สำหรับคลิปต่องวดในงวดนี้ของคุณแม่หญิงครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ เดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้าย ถ้าคุณแม่ฝันดีหรือว่าฝันยังไงก็ ค่อยมาเล่าแนวทางเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับแล้วตัวเลขที่คุณแม่ให้แนวทางมาทั้งหมดนี้คุณแม่ชอบตัวเลขตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบทั้งหมดเลยจ้ะเท่ากันเลยจ้ะ
อ๋อ
แต่สามตัวนี้ที่พระพรหมนี้ ท่านจะให้ตลอดเลยท่านจะให้เห็นตลอดมีแต่ถูกตลอดนะตอนนั้น 75ก็ออก
อืม ครับ
งวดที่ผ่านมา59ก็ออก659ก็ออกงวดนี้789จ้ะ
ครับครับ ที่คุณแม่เคยเห็นเลขจากสถานลานธรรมแห่งนี้
จ้ะ ถ้าจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นเงียบๆหรือทำความสะอาดหรือสมาธิจะเห็นขึ้นมาค่ะ
ครับครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าสิ่งที่คุณแม่เล่าก็คือคุณแม่ พบเจอจากตัวของคุณแม่เอง
จ้ะ
ครับเพราะว่า บางท่านอาจจะไม่เชื่อเนาะแม่เนาะ ครับ
แต่คนที่ติดตามแม่ไปวัดหลายคนเขาเชื่อทุกคนจ้ะเขาจะให้แต่แม่คนเดียวจ้ะ
โอเคครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้ะให้พิจารณาเอาจ้ะ
ถ้าชอบ ตัวเลขแนวทางของแม่หญิงก็ค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับเงินไหลนองทองไหลมาแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆกันทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณแม่หญิงด้วยครับที่มาแบ่งปันแนวทางครับ
ขอบคุณจ้ะ
ให้คุณแม่ อวยพรให้ FC นะครับแม่
แม่ขออวยพรให้ FC ทุกคนใกล้จะออกพรรษาแล้วดวงจะเปิดแล้วขอให้ FC เฮงๆปังๆ ถูกตลอดไปนะจ๊ะให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนด้วยเจ้าค่ะ
สา
จ้าถูก
ธุครับ
จ้ะ
แม่แล้วงวดที่ผ่านมาที่คุณแม่ได้ตัวเลขมาเนาะคุณแม่ได้ซื้อไหมครับ
ซื้อจ้ะ
คุณแม่ก็ถูก
ถูกจ้ะแล้ว
3 ตัวเลย
ถูก3ตัวแล้วก็ คนที่มาหาแม่ลอตเตอรี่ก็ถูก
อ๋อครับครับ
จ้ะ บอก4คนถูกทั้งหมดเลยจ้ะ เขามั่นใจว่าถ้าแม่เอาเลขให้นี่จะถูกตลอด
ครับ
จ้ะ
ก็โอเคเนาะในวันนี้ก็ขอให้แตก3ตัวอีกเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับครับขอบคุณมากๆครับแม่ครับ
จ้ะ ขอบคุณจ้ะสวัสดีจ้ะ